คันนี้นะครับไม่มีโช้คไขว้หมานะครับบูชหูแหนบขาดหมดเลยครับผม คันนี้นะฮะเสริมมาตึบเลยนะครับนะเสริมมาสองแผ่นหนาๆเลยสิบสองมิลนะเสริมมาตัวนี้นะครับจะทำให้รถได้แข็งกระด้างครับไม่เป็นไรครับมาหาผมนะจบแน่นอนครับเดี๋ยวผมจะจัดขึ้นใหม่ครับในสูตรนิ่มๆของช่างธงครับแล้วก็เสริมไปด้วยชุดโช้คไฟหลังจะช่วยให้รถไม่โคลงและลดอาการบูชหูแหนบขาดด้วยครับนิ่มหนึบแน่นอนครับอร่อยด้วยช่างธงของสามครับ เดินทางมาจากไหนครับพี่
ปทุมธานีคลองหกครับ
ปทุมธานีคลองหกนะครับแล้วรถคันนี้วิ่งอะไรอยู่ครับวิ่งต่างชาติทันพาสปอร์ตนะครับผมวันนี้เข้ามาหาช่างธงก็ด้วยอาการเดิมทีมันเป็นยังไงพี่
ครับผม ครับ แข็งพี่แบบแข็งแล้วแบบเวลาขับเร็วนิดนึงโดนลมมาปุ๊บแบบ
มันโคลง
ขับโค้งเลย
อ๋อมันโคลงเลยน่ากลัวมันโคลงน่ากลัวแห่อย่างเงี้ยครับผม
ครับ
นะช่างธงก็จัดให้ใหม่แล้วนะครับก็ในสูงช่างธงนะฮะสิบเอ็ดมิลหนึ่งตัวแปดมิลหนึ่งตัวคันนี้เป็นรถก๊าซ เอ็น จี วี สองถังหนักเลยทำให้นุ่มของเดิมเนี่ยรถเปล่าเนี่ยขับไม่ได้เลยนะ
ครับ
แข็งมากนะ
แข็งพี่
เออนะครับแต่ว่ารถเต็มๆดีแต่เนี่ย
ครับ
feeling มันนั้นไม่เหมาะครับโยนทิ้งไปนะช่างธงจัดขึ้นให้ใหม่ครับทำเสร็จแล้วไปลองมาแล้วเป็นไงบ้าง
โหนิ่มนึบเลยอะพี่
อ่าแจ๋วเลยนะครับก็นิ่ม
แบบมนุษย์เก่งเลยอะ <laughs> ครับผมนิ่ม
เหมือนรถเก๋ง <laughs> ขับคนเดียวนุ่มนะครับขับหลายคนหนึบนะครับผมไม่ห้อยไม่ย้วยช่างธงรับประกันเลยนะครับอยากได้แบบพี่ท่านนี้นะครับมาหาผมได้เลยครับผมนิ่มหนึบแน่นอนนะอร่อยด้วยช่างธงของสาม
ครับ